พี่นั่นแหละพี่แทงตัวไหนพี่กัดอ่อาโกกพ่หมอาพอพี่หมอเาพูดอก่หมอเรพูดหลากพ่มอเราพูอกพี่หมอเรกี่าพูหอ่เลมอเราพูดอกพ่มอาดลอ่อเราอก่เาลก่หเรกอห่มอเารา่เาห่เาห่เขาู่หม่เลอาพลอกพ้่อพูอกอเดอี๋ยวเาไมดจ่รากันเดือน าาตีเขลหนูจะตีหนูจะตีหนูบอกว่าน้องตัวเล็กจริงๆมุกบอกว่าลูกตี้ยใช่ไหมแม่หนูบอกว่าน้องสูงเท่าไหร่เท่าไหร่หนูแม่สูงเท่าไหร่หนูนี่แม่๋อ้สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่หนูใช่ก็มันพูดแต่อย่างนี้พูดความตามความจริงพูดตามสภาพไงโ้ยคนแล้วถ้าเปิดตัวเนี่ยเดี๋ยวจิ๊กจะเสียใจไม่มา่ายหนูขยับตัวหนูชอบหันเดี๋ยวนี้บ๊อบแมนสิแมน เดี๋ยวเจอกันโปสเตอร์หน้านะถ้าหนูไม่แก่พี่ไม่เอาลงแน่นอนไม่ต้องเอาลงเอาลงเดี๋ยวหนูเอาลงเองไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ทำแล้พี่ส่งไปนะหน้าสวยๆเหมือนพี่อ่ะไม่ดีใจหน้าสวยเหมือนพี่คนเราสวยเพราะฟิลเตอร์ใช่เขาทำให้ใช่ไม่ฟิวเตอร์ก็แดงลูกแต่ว่าใส่ฟิลเตอร์ให้หนูด้วยใส่ฟิลเตอร์หนูด้วยเพราะว่าพ่อต้องใส่ฟิลเตอร์หนู 会两红啊没？两红啊没？ สามเพลงน,นะครับรอซสามเพลงงสูงสูงมากเลยหัวเป็นหม่งเลยเอ,อ้หัวหม่งเลยมันไม่ดังหรอกออโอ๊ยตายแล้วแฉเป็นไรไหมเนี่ยหออยอกหยอกหยอกโอ้ยสนอทกีนเหรอ โน้เลนเป็นเป็นลูกอีเม่เป็นลกูแนลกแม่ตายค่ะแล้วก็เป็น,ปนลูกพ่อไอออนนะคะอ,อ,อันนี้เรียกพ่อกับเรียกแม่จริงจนะคะไม่ไม่ใช่แค่ในละครมีวิจิณด้วยมีวิจิงด้วยเรื่องนี้คอนขังสิงค่เข้มขน้นนะคะเข้มข้นเพราะว่าเป็นเรื่องเล่าของ้อันเศฐี นะคะล้วก็คนต่างฐานะแบงค่ะคนต่างฐานะคนต่างฐานะที่น้องครับค่อยเบิ่งในเรื่องเหล้าเรื่องยักษ์กบอำนาจเงินตาบาลมีปานแดงพูดนะไรอำนาจเงินตาบาลมีปานแดงแต่อี้ตะซื่อคอยจะโคนลุกนำตาสิไลีกแล้วโอ้ย